เห็นไหมคุณนายฮะ
จะได้แห้งครับ
คุณนายฮะนี่ คุณนาย
ถ่ายรูปให้พ่อถ่ายรูปให้หน่อย
คุณนายไปไหนฮะ วางไหมอ่ะ ก้อยคุณนายฮะมานี่ก้อย
คุณนายฮะ คุณนายฮะก่อน ยุน คุณนายฮะ
เตะ เตะ เตะ
เตะอะไร
เตะตะกร้านั่นน่ะ
อ่ะไปปิกนิกคุณนายฮะไปปิกนิกฮะอ่ะ
มานี่หน่อยมานี่มานี่
พูด ใจ
สบายใจ สบายใจ
นั่นหกหมดเลย คุณนาย คุณนายก่อนคุณนาย แม่กินเองเสียดาย หัวอีก
เฮ้ยลื่น คุณนายโอ้โหคุณนายไม่ไหวแล้วคุณนาย
นี่มีระบายตรงนี้ด้วยเนี่ย คุณนายคะ คุณนายคะก่อน คุณนายคะ
นก หมา นก หนู หมีแพนด้า หมีแพนด้า
โอ้ยไม่ให้เล่นแล้ว เสียของหมดแล้ว
ให้หญิงหน่อยรู้นะหญิงหน่อยเห็นเอาไปจับเป็น Little Buddha เลย เนี่ย Little Buddha
โอ้ย ไอ้คุณนายเตะบอลได้ด้วยเหรอ
ไปเตะบอลไปเตะบอล
ดูลูกบอลไปนู้นแล้ว
นู่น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  ไป
อีตึม
เตะไป เตะเลย ไปดิ ไปดิ
เร็ว อีตึม อืม อืม ปูเหรอ ปู
ดูบอลดูบอล
หนุนเตะบอล เร็ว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  อีตึม
ชุดชุดยิงยิง ยิง ยิง
อืม
ยิง
อืม โอ้ย โอ้ย
เจ็บเจ็บ
อะไรอ่ะ
เออปล่อย